การตามประเภท แต่ว่าเวลาออกมาจริงๆแล้วบางพื้นที่ก็ไม่ได้อย่างเกาะยาวเนี่ยค่ะ
หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดพังงาร่วมประชุมประจำเดือนมิถุนายน 2553 เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน
ค่ะไม่เกิน
เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 3 มิถุนายน 2553 นายวรพจน์ รัฐศรีมารองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานในการประชุมหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานประจำเดือนมิถุนายน 2553 โดยมีนางมาเรียมสุมาศกุลรักษาการแรงงานจังหวัดพังงานายวิจิตรอินทรักษ์ประกันสังคมจังหวัดพังงานายอภิญญาสุจริตตานันท์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงาตัวแทนจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดพังงาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในการประชุมณห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดพังงาอำเภอเมืองจังหวัดพังงา นางมาเรียมสุมาศกุลรักษาการแรงงานจังหวัดพังงากล่าวว่ากระทรวงแรงงานได้กำหนดนโยบายให้มีการจัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานในจังหวัดพังงาซึ่งในการประชุมมีการรายงานผลสำรวจค่าใช้จ่ายที่จำเป็นของแรงงานเพื่อพัฒนาฝีมือในภาคอุตสาหกรรมปี 2553 การตรวจติดตามประเมินผลชมรม To Be Number One บริษัทสุภาราจำกัดการติดตามการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือแรงงานหญิงและเด็กจากจังหวัดพังงาและรายงานผลการปฏิบัติงานและการประสานงานข้อราชการในนโยบายระดับกรมของหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดพังงา นอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้เสนอเรื่องเพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมการประชุมได้พิจารณาในเรื่องของการตรวจเยี่ยมสถานประกอบการกิจการจังหวัดพังงาการดำเนินงานของศูนย์บริการเบ็ดเสร็จแก้ไขปัญหาแรงงานจากวิกฤตเศรษฐกิจของกระทรวงแรงงานการจัดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกและในที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบในการดำเนินงานตามเรื่องที่มีการเสนอพิจารณาดังกล่าว